เนี่ยค่ะพริกนะคะ กิ่งเขาไม่สมบูรณ์เนี่ยค่ะ เราก็ตัดทิ้งนะคะ เขาจะธรรมชาติของเขานะคะ พอเขาแก่ไป เราก็ต้องตัดทิ้งเขาจะแย่งปุ๋ย พอเราตัดทิ้งเนี่ยเขากลัวตายค่ะ เขาก็ธรรมชาติของเขาอีกแหละ เขาก็จะแตกกิ่งแตก ออกลูกออกอะไร เพื่อที่จะ ให้ตัวเขาไม่สูญพันธุ์นะคะ เนี่ยค่ะ มันไม่สมบูรณ์อะไรเนี่ย เราตัดแต่งมัน นะคะ อย่าไปทิ้งไว้มันแย่งปุ๋ยด้วย นะคะ เนี่ย มันไม่สมบูรณ์ป้าน้องก็จะใช้กรรไกรตัดยอดเล็กๆ หรือเด็ดใบที่ เหลือง นะคะ ทิ้ง แล้วเขาก็จะมีให้เรากินตลอดปีอะค่ะ เขากลัวตายเขาก็จะรีบออกดอก ออกผล เพื่อขยายพันธุ์ของเขานะคะ ค่ะ กิ่งเขาไม่สมบูรณ์นะคะตัดทิ้งซะ อย่าไป เสียดายเลยค่ะ ตรงไหนกิ่งไม่สมบูรณ์เล็มทิ้งให้หมด พริกป้าน้องเนี่ยเขาขึ้นเอง เลยหัวเลยนะคะ ก็มีลูกให้กินตลอดปี บางอันนี่หัว เลยหัวไปตั้งเยอะต้องใช้เก้าอี้ปีนพอดีตายไปแล้วค่ะต้นนั้นน่ะ 3-4 ปี เนี่ยค่ะเราก็ตัด อันไหนไม่ กิ่งเล็กๆน้อยๆเงี้ยตัดทิ้งใบเหลืองตัดทิ้งนะคะ แล้วเขากลัวตายเขาก็จะออกแบบที่จันนะ คุณแม่ปลูกลิ้นจี่ไว้ แล้วก็คุณพ่อก็ไปรับ ราชการต่างจังหวัดไปอยู่101 10 กว่าปี ปลูกไว้ ลิ้นจี่ไม่เคยมีลูกเลยค่ะ ตอนนี้ พอคุณแม่กลับมา ก็มีชาวบ้านเขาบอกว่าคุณลองเวลาจันทคาตหรือใครแต่งงานเนี่ย คุณลองสิ เตรียมขนมอีแล้วผ้าหลายๆสีไว้แล้วก็มีด แล้วก็ไปสับเหมือนเครื่องหมายคูณนะคะ แล้วก็บอกเขาว่า เนี่ย ฉันแต่งงานให้เธอแล้วนะ ถ้าเผื่อเธอไม่ออกลูกอ่ะฉันจะโค่นเธอทิ้งพอดีวันนั้นคุณแม่เขาทำ ไม่มีจันทคาตแต่พอดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ค่ะ ท่านทรง ทรงเสกสมรส พอพระชัยยันโต คุณแม่ก็เอามีดเนี่ยสับเป็นเครื่องหมายคูณ ที่ต้นลิ้นจี่นะคะ ก็บอกว่าออกลูกนะ ลูกดกๆนะ เนี่ยแต่งงานให้แล้ว ไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวจะโค่นทิ้ง ไม่ปลูกไว้แล้ว เปลืองที่ คุณแม่ก็พูดอย่างนี้ โอ้โห พออีกปีหนึ่งเชื่อไหมคะ ออกลูกเต็มต้นไปหมดเลย แล้วแต่ตั้งแต่นั้นเขาก็มีลูกมาทุกปีอะค่ะ ก็คือธรรมชาติของต้นไม้ไงคะ เขากลัวตาย เขาก็จะขยายพันธุ์ของเขาไว้ก่อน ก็นี่ก็เหมือนกันมะละกอนะคะ มีคนเขาบอกนะคะ เนี่ยค่ะ ป้าน้องพอเขาโตไม่มากป้าน้องก็จะเด็ดยอดเขา แทนที่เขาจะสูงชะลูดนะคะ เขาก็จะแตกยอดออกมา ยอดเล็กยอดน้อยเห็นไหมคะ แล้วตอนนี้มีคนเขาบอกป้าน้อง ว่า ให้เอาเหล็กเนี่ยค่ะ ตอก เนี่ยค่ะ ป้าน้องก็เอาเหล็กตอกเข้าไป เห็นไหมคะ มีเหล็กตอกเข้าไป แล้วเขาบอกลูกเขาจะดก นู่นนะคะ ลูกก็เต็มคอเลยนะคะ นี่เก็บไปกิน แทบจะวันเว้นวันนะคะ ก็เต็มคอเลย ถ้าเผื่อจะปลูกเนี่ย เขาบอกให้ขุดหลุม กว้าง1 ศอก ลึกลงไป1 ศอก นะคะ แล้วก็เอาเม็ดโรย ที่ก้นหลุมนะคะ แล้วเราแมวป้าน้องนะคะ
พริก
คราวนี้ ยังออกน้อยนะคะ ออกไม่ค่อยทัน คนชอบมาเก็บของป้าน้อง ขาวๆนี่มัน พริกกะเหรี่ยงขาวๆนี่มันยังไม่แก่นะคะ ต้องเขาจะเปลี่ยนเป็นสีส้ม แล้วก็จะเป็นสีแดงค่ะ ขาวๆนี่ยังไม่แก่ค่ะนะคะ ป้าน้องปลูกไว้กินใบกับยอดค่ะป้าน้องจะลงกระถางไม่ให้เขาโตมาก ตอนนี้คนถ้าเผื่อปลูกมะยมนะคะ มันไม่มีลูก มันมีเคล็ดลับค่ะ เขาบอกว่าเป็นรองเท้าที่ไม่ใช้แล้วก็ได้ นะคะ เขามีง่ามอย่างเงี้ย แล้วก็เอารองเท้าเนี่ยไปวางตรงง่าม หรืออีกวิธีหนึ่งก็ผ้าถุงเราเนี่ยค่ะ ผ้าถุงที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยฉีก แล้วก็เอามีดเนี่ยมาบั้งเป็นเครื่องหมายคูณ แล้วก็บอกว่าแต่งงานให้แล้วนะ ไม่ออกลูกจะโค่นทิ้ง แล้วเขาจะออกลูกดกมากเลยค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับที่ชาวบ้านเขาบอกป้าน้องก็ลองมาค่ะ ฉะนั้นป้าน้องเนี่ยรู้อะไรป้าน้องจะไม่เก็บไม่ปิดนะคะ ก็จะบอกให้ แฟนทั้งหลายทราบค่ะ เพื่อที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ